สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็พาทุกคนออกมาเดินที่ ท้องทุ่งนานะครับ มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ เช้านี้ก็อากาศดีเหมือนเดิมนะครับ ที่พระที่ชายทุ่งนะฮะ ก็ ช่วงนี้เข้าเดือน สิงหาคมแล้วนะครับ ข้าว ในทุ่งนาก็ โตพอประมาณนะฮะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินชมบรรยากาศเก็บเกี่ยวบรรยากาศ สูดกลิ่นไอเย็นๆยามเช้าเข้าปอดนะฮะ ขณะนี้เวลาหกโมงสิบนาทีนะครับทุกคน ก็ออกมาย่ำชายทุ่งกันหน่อยกันแล้วกันนะ วันนี้ มีน้ำข้าวก็สูงพอประมาณแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเดือนสิงหาแล้วครับ สิงหากันยาตุลา ก็คงจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ กินไอ อากาศบริสุทธิ์ยามเช้าๆเข้าปอดนะครับ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก อืม สดชื่นมากนะครับทุกคน อากาศดีๆจริงๆตอนช่วงเช้าๆนะครับ ยิ่ง ช่วงนี้ก็มองไปตรงไหนก็เขียวขจี หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็หญ้า ตากไว้ตัดให้วัว เพราะว่าวัวช่วงนี้ก็ ต้องอยู่ในคอกนะครับ ออกมาไม่ได้นะครับ หาวิธีในการตัดหญ้าเอาไปให้วัว <laughs> วิถีชีวิตของชนบทก็อย่างนี้นะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แล้วก็ช่วงนี้ลำบากนิดหนึ่งในเรื่องของการ ตัดหญ้าให้วัว โฟเซนมาทางนี้ มา เดิน ไปเดี๋ยวเราไปที่ คลองกัน ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูอ่า นู่นริมคลองสาธารณะฝั่งนู้นสักหน่อยนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานะฮะ คลอง อ้าวเฮ้ย เอาอย่างนั้นเลยหรือ โอ้โห ไอโซเส้นสุดยอดนะเองอ่ะ รอด้วยเอ้ย เดี๋ยวเราจะไปดูคลองน้ำในคลองกันหน่อยนะครับทุกคน ว้าว น้ำขุ่น <laughs> ก็คือฝนตกมาแล้วก็ ทำให้น้ำขุ่นนะฮะ นะน้ำก็ประมาณนี้แหละฮะทุกคน ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ ใจจริงก็อยากให้ฝนมันตกลงมาอีกนะ จะได้มีน้ำ เยอะๆหน่อยนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าที่ริมคลองนะครับทุกคน ลงพื้นที่มาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้เป็น คลิปธรรมดานะฮะ ก็ สบายดีกันทุกคนนะครับ นะ ก็อากาศช่วงนี้เข้าฤดูฝนในเดือนสิงหาคมฤดูฝนสิงหาคมก็ บรรยากาศทุกที่ก็คงจะเขียวขจี น่าดูน่าชมนะฮะ ในช่วงเช้าๆอากาศก็สดชื่นนะฮะช่วงเย็นๆอากาศก็สดชื่นนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ ไป แถวบ้านเราดูข้าวนะฮะ นี่ฮะข้าวแถวบ้านนะฮะดูนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะข้าว สวยสวยสวยข้าวสวย ฝั่งนี้ข้าวสวยเขาดูแลดี ข้าวดี โอ้ <laughs> หลวงพี่ เหมือนเออ เออหลวงพี่มาบิณฑบาตช่วงเช้า กตรา
นี่กัดเลยอ่ะตะกูดเลยเออไอ้นี่โอ๊ก
เอ้ เอ้ ไอ้ดิ เราไปตัดหญ้ากัน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายต้องช่วงนี้ต้องขยันออกมาตัดหญ้ากันหน่อย งั้นไม่มี พื้นที่ให้วัวให้ควายได้ออกมาเดินกินหญ้าอะไรนะ เพราะว่าเขา ปลูกข้าว โอเค กลับบ้านปะเราแค่นี้แหละ ต้นตะโก นี่นะ สมัยเด็กนี่กินกันจังต้นตะโก นะ ที่นี่ก็ยังมีให้เห็นอยู่หนึ่งต้นนะ ตะโกตะโก ก็โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องปั่นกินเที่ยวออนทัวร์ด้วยนะครับแล้ววันนี้กับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ